迫る初夏地獄の軍団。
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Kamen Rider Super Climax Hero อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะก็อยู่ในโปรเจกต์ Level Up ผมนะกับตัวของ Kamen Rider Zolda นั่นเอง ก็ประวัติคร่าวๆนะก็แปลงร่างโดยคุณคิตาโอกะนะชูอิจิเอง ซึ่งอาชีพของเขาก็คือเป็นทนายผมนะเป็นทนายหนุ่มแล้วก็มีนิสัยที่แบบว่าใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยผมนะแล้วก็เห็นแก่ตัวผม แต่ว่าภายหลังเนี่ย ตัวของโซด้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปผมนะเพราะว่าคิตาโอกะเนี่ยเขาเริ่มจะต่อสู้แล้วก็ปกป้องมนุษย์ผมไม่ธรรมดานะครับเป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์มากผมนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวของคิตาโอกะชูอิจิเนี่ยเขามีโรคประจำตัวแล้วก็ไม่สามารถที่จะรักษาหาได้ผมนะภายหลังเนี่ยโกโรยูระเนี่ยลูกศิษย์ของเขาเนี่ยก็ได้ครับรับหน้าที่เป็นไรเดอร์โซด้าแทนผมนะแต่ว่าก็เป็นได้ไม่นานผมสุดท้ายเนี่ยตัวของโกโรเนี่ยก็กลายเป็นเวิร์มแทนผมนะถือว่าโหดร้ายเลยทีเดียว โอเคสำหรับลักษณะเด่นของคาเมนไรเดอร์โซด้าผมนะก็มีร่างกายเป็นสีเขียวผมนะบอกว่าโดดเด่นเหลือเกินแล้วก็มีอาวุธประจำตัวเป็นที่อ่านการ์ดเป็นปืนนะผมนะ ถือว่าไม่ธรรมดานะคือตัวละครตัวนี้บอกเลยไม่ธรรมดาเพราะว่าค่อนข้างจะเก่งมากเลยทีเดียวผมไม่ว่าการต่อสู้ระยะไกลของเขาจะเหนือขนาดไหนเนี่ยการต่อสู้ระยะประชิดของเขาก็ไม่ธรรมดาเช่นกันผมนะประมาณนั้นเลย คู่แรกของผมนะเราเจอกับคาเมนไรเดอร์โอจานั่นเอง ถือว่าเป็นคู่ที่ไม่ธรรมดานะน่าจะเรียกว่าคู่ปราบกันเลยก็ได้ โซดาผม โอจานะจ๊ะเสียยังหมุนมองเหมือนเดิม <laughs> มา ลาวัน มา เจอนี่ บาซูก้าผมนะโจมตี ยิงไม่โดนแล้วยิงโดนแล้วเอามาอีกนิดนึง มันเปลี่ยนอื่นได้ไหม มาแล้วโอ้โหปืนประแตบ <laughs> ปืนเขาแรด นี่อะตอเบะ ยิงไปมิสไซล์หนึ่งทีสวย ปิดฉากแล้วโอจา Final Attack End of World กระหน่ำยิง bye bye เลย ซัดไม่ยั้ง ถ้าไม่ตายผมนะ Final Wen End of World จุดจบของโลกใบนี้ขึ้นอยู่ที่โซด้าได้แหละ เป็นตัวละครที่ไม่ธรรมดาอีกตัวนะแล้วก็เอกลักษณ์มันโดดเด่นมากครับตัวนี้ มาคู่แรกครับเราวอร์มไปนะได้ประมาณ30,000 40,000ผมนะถือว่าค่อนข้างดี คู่ที่3ผมนะคู่ที่2ดิเราเจอกับคาเมนไรเดอร์ไนท์ผม คือเล่นไปเล่นมาจะหลงคู่แล้วนะนี่เป็นคู่ที่2นะจ๊ะ
やりますか？
คาเมนไรเดอร์โซดาผม แล้วก็คาเมนไรเดอร์ไนท์นะจ๊ะ มา โจมตี ปืนพกผมปากก็ให้อันแหละ เดี๋ยวอาจจะว่าไม่มีท่าอื่นบ้างผมนะ โจมตีปกติสวยนี่ โจมตีประชิดก็ไม่ใช่ย่อยนะจ๊ะบอกไว้เลย เอาต่อไป ซัดเข้าไปอีกทีนึง เอาละเอา missile ไปกิน เฮ้ยโล่บล็อก นี่มีปืนบล็อกก็ผม เอาดิ ซัดเขาให้หนึ่งทีโอ้โห ผิวนะเนี่ยผมว่านี่ผิวมาก โมะโมะเขาให้ ใครมาค้ามผม ยิงต่อไปก่อนหนึ่งที เรียบร้อยละ Final Attack แลกกันเลย จะสู้ End of World เหรอไนท์ เฮ้ยโอ้โหได้ไหมเนี่ยเฮ้ยทันไหมเนี่ยเฮ้ยทันไหมเนี่ยน่าจะได้อยู่มั้ง เอาละแกเสียท่าแล้วเจ้าไนท์เอ๋ยเสือนี่ End of World bye bye ยิงไม่ยั้ง ซัดเข้าไปไม่เลี้ยง56คิดผม อย่างโหด เสร็จไปอีกหนึ่งนะจ๊ะ ต้องให้ถึงมือทนาย โอเคผมนะรอบนี้เราได้มาประมาณ 50,000 54,000 ถือว่าดีนะขยับขึ้นมานิดนึง มาคู่ที่3ผมนะเราเจอกับคาเมนไรเดอร์ไฟแล้วก็ไคสาวผมแต่ว่าเรามาคู่กับซิโร่นอตนะจ๊ะ มา
ライダー同士は共存でき
ไรเดอร์สีเขียวเหมือนกันผมนะแล้วก็พันธสัญญาเนี่ยน่าจะคล้ายๆกัน
俺の邪魔をするなよ。
โอ้โหฝั่งโน้นเป็นบัตเตอร์ฟอร์มผมถือว่าโหดมาก มาซอตเบโต การโจมตีด้วยเขาของสัตว์อัญเชิญ ถือว่าค่อนข้างเก่งนะนี่ซัดไปหนึ่งที อัปคัต เอ้ยมาขวาตรง เฮ้ย อ้าวปืนพกผมกับโล่ มาสิ ขมอมเดเบชุบจ้า เฮ้ยจ้า ซิโลนอตโผล่มานั่นแหละ ใช้ไฟโจมตี สวย เป็นอีกทีนึงซิโลนัท ซิโลนอตแกบางไปหรือเปล่าเนี่ย มาเปลี่ยนตัวนั่นแหละ โจมตีสวย ใครมาคามาแล้วผมป้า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 ยิงเข้าไปอีกทีนึงตอดไปก่อน มันน่าจะตายนะตรงอีกนึง ฮึบย่าเอาสิ ย่าอึบอึบ มาตายไม่ตายก็รู้ เจอหน่อย เอาละพร้อมยังซิโลนอต เจอนี่ไฟเอ๋ย Double Rider Kick เตะเหมือนกันเลยนะสีเขียวเหมือนกันด้วยออร่า ใครไม่ตายก็ยิงซ้ำผมมีแค่นั้นแหละ ยิงซ้ำ ยังไม่ตายอีก เรียบร้อย Mission clear มารอบนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย ถือว่าน่าจะน้อยนะเพราะว่าต่ำโอ้ยได้ S อยู่ฮะฟุกอยู่ฮะ คู่สุดท้ายผมนะเราเจอกับคาร์เมอร์แด็กแล้วก็คาร์เมอร์ซาวซอสผมไม่รู้ชื่อนี้หรือเปล่านะพูดไปงั้นแหละ <laughs> มา แต่ว่าเรามากับคาร์เมอร์เบิร์ดนะจ๊ะ ผมนึกว่าอะไร ตำรวจอวกาศนั่นเนี่ย <laughs> คล้ายๆเหมือนกันเลย มา นี่เจอเขาพิฆาตโอ้โหโดนเตะเต็มอกเลยจุกมากโดนอีกแล้วโอ้โหโหดมาก อะไรๆใช้มุกเดิมแล้วนะ <laughs> เฮ้ยแกกล้าดีไงเนี่ย เอาปืนไปกิน มีคนเดียวไง โจมตี ซุปเข้าให้อีกทีนึงเข้าวงใน ยิงประชิดเข้าวงใน คอมอนเดี๋ยวเบ้จับคอไม่ให้จับ เฮ้ยอีกนิดนึง โปเขาให้อีกทีนึง จับคอได้แล้วนี่แหละเตะเข้าไปอีกทีเอาเต็มหน้าเลย เบิร์ดออกมาเลยดิเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้นะ เอาเบิร์ดไปกิน ใครไม่ข้ามเฉย โอ้โหฝั่งนู้นได้ใครไปข้ามผมนะแย่ละสิ ไม่น่าใครมาข้ามได้อย่างไรเนี่ยเจ้าคนนี้ ขอขึ้นหน่อย เบิร์ดจะตายแล้วเนี่ย เปลี่ยนตัวก่อนเบิร์ดเลย เอ้ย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  โอ้ยผมว่าผมจะไม่รอดแล้วเนี่ยทันไหมเนี่ย ซอสแกจะทำเช่นนั้น เฮ้ยยะ อุ้ยเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว ขอห้ามปิดห้ามไม่ตายสวยๆนะสิซอสเลย มา เรียบร้อยเสร็จชั้นแหละ20 วิ นึกว่าจะไม่เห็น Double Rider Kick ของเบิร์ดกับโซด้าแล้วจัดไป เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะ น่าจะเดี้ยง โอเค ถือว่าจบงามอยู่ แต่ว่ารอบนี้น่าจะได้น้อยนะ ประมาณมันเหลือ 20 วิอ่ะ เอผมนะ ก็ถือว่าไม่ใช้ได้อยู่ โอเคผมนะ ก็เข้าสู่ช่วงของ level up กันสักทีผมนะ ซึ่งในรอบนี้นี่ผมไม่แน่ใจว่ายังอยู่ที่เรวคิหรือเปล่านะเรวคิมันตัวละครเยอะไง <laughs> ก็ยังอยู่กับเรวคินะเรวคิอีกเยอะครับ อีกประมาณ3ตัวผมนะเรวคิวันนี้ก็เป็นตัวของเวนเด้ใช่ไหมเวเด้จัดไป วันนี้ก็โดดเด่นเรื่องของการโจมตีระยะประชิดนะครับผมนะ การโจมตีปกติน่าจะโดดเด่นนะผม ดูจากแสงนะปกติเนี่ย จัดไป อัพให้ไม่ยั้งไว้ก่อน โอเค ต่อไปก็จะเป็นส่วนของการป้องกันนะครับ เอาให้เต็มไปเลย ซึ่งพวกนี้มัน max level 20ไปแล้วแหละ ไม่ต้องไปซีเรียส สุดท้ายผมนะ ก็เป็นพลังห้ามไม่ตาย เข็มกัดออร่าแหละ เอาให้เต็มเต็มไปเลย โอเค ปิดท้ายด้วยการอัพ ability ครับผม มี3อย่างนะ ถือว่าไม่ได้เสียเยอะ <laughs> แบบนี้เป็นยังไงบ้างลดเกาะผมนะ เอาแบบนี้แทนล่ะ โอ้ย นิดนึง เอาตรงนี้ อย่างนี้แหละ อันนี้จะดีไหม เหมือนเดิมนะ ก็คงจะเหมือนเดิม โอเค ได้ป้องกันแล้วก็ได้ห้ามไม่ตายบวกครับผมนะ ก็แบบนี้แล้วกัน โอเคผมนะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับโปรเจกต์ Level Up ไปกับตัวของ Kamen Rider Zolda ผม เป็นยังไง หลายคนอาจจะชอบผมนะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้ท่าไม้ตายของเขานี่ไม่ธรรมดาแน่นอนผมนะ เพราะว่าชื่อก็บอกครับว่า End of World ถือว่าโหดร้ายจริงๆผมนะ ซึ่งสำหรับวันอาทิตย์หน้าผมนะ ก็ยังอยู่กับแพลตฟอร์มของ PSP นี่แหละ แล้วก็ตัวละครที่เราจะใช้เนี่ย คาดว่านะนี่เป็นตัวของไลอาร์ผม ยังได้เห็นกันยาวๆแน่นอนผมสำหรับวันนี้ก็คงไม่ได้จะฝากนะก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามชม เจอกันใหม่ครั้งต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมนะบ๊ายบายจุ๊บๆ <laughs> จริงๆผมชอบชื่อของห้าไม้ตายนะ End of World อย่างเท่
Right now, body strong, making the pain, body loud, tell me you feel your rhythm, forget that song, rhythm, to love it.